ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับว่าวิธีการ convert ภาพจาก iOS นะครับเป็นประเภท iPhone iPad อย่างนี้นะครับ เข้าสู่ระบบ cloud ของกลุ่มสมาธิและรูปฌานนะครับ จะ convert ภาพเหล่านี้ให้ดูอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่า เดี๋ยวผมจะมาเปิดที่ Photo นะครับ อันนี้ปกติแล้วภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยจากระบบ iOS นะครับ ผมกดที่ตัว i ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นไฟล์ HEIF หรือ HEIC แบบนี้นะครับ ซึ่งไฟล์เหล่านี้นะครับพอเราอัพเข้าไปแล้วเนี่ย ปกตินะครับ เครื่องจะไม่สามารถอ่านได้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นนามสกุลจุด HEIC นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะเปิดอ่านดูรูปได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของไฟล์ที่เป็นของ iOS นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นในระบบของ cloud กลุ่มนะครับ ได้ตั้งระบบ Convert อัตโนมัติไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเค เอาละผมจะอัพรูปภาพนะครับ ผมก็กดบวกนะครับ แล้วผมก็กดอัพรูปภาพนะครับ คราวนี้เมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าภาพเนี้ยถ่ายมาจาก iPhone นะครับ เอาละผมกดสัก3ภาพนะครับ โอเค คราวนี้เราก็กด save นะครับ กด save ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ภาพได้ถูก convert เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เป็นนามสกุลจุด JPG นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์ที่มาจาก iOS นะครับ จะเป็นนามสกุล HEIC หรือ HEIF นะครับ ก็เราจะต้องไป convert ก่อนนะครับ แต่ว่าในระบบของ Cloud นะครับ สามารถ convert ได้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ